เพลงมันจะบันไปไหนวะเนี่ย เพลงหนุกเกิน โอ้โอ้ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โหลดไม่ทัน <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ นี่คือ DinoBlade Demo ไม่มีอะไรผมสนใจตั้งแต่เกมเขาประกาศละ เป็นไดโนเสาร์คาบดาบตีเป็น Dark Souls งงๆดีเหมือนกันกับธีมเกม นะ มาลองเล่น demo กันเลย คิดได้ไงวะเนี่ยไดโนเสาร์คาบดาบ เชี่ย <laughs> บล็อกเหรอ โอ้โห เชี่ยตีแรงจัด เอ้ยเอ้ย เอ้ยเชี่ยตีเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห มันตีแรงจังวะ ไม่โดดได้ เอาว่ะ โดดได้ด้วยเกมนี้สุดยอด Heavy Attack เอ้าเหี้ยเอ้า ฟาดเข้าไป ไอ้เอ้าอะไรวะ เอ้า level up ด้วย เบอร์ ไม่ใช่ continue ครับ มีแค่นี้ <laughs> โอเคนี่อะไรอ่ะ save อ๋อ option menu teleport last checkpoint นี่อ่ะ เสาหินคือ bonfire ของเรา นี่เหรอ เชี่ย ไดโนเสาร์บ้านไหนเนี่ย ลองดูดิ ฮึบ มาละ ไป อ้าวไอ้เหี้ยไม่โดน ขออีกทีขออีกที ไป ไปฟันเขาเหมือนเดิมมาดีแล้ว มา มาดิ มาดิ มา โอเค มาไหม ไม่มา ไม่มีทางแยกหรอ ไปทางนี้ เหี้ยกิ่งไดโนเสาร์กิ่ง เอาจริง เฮ้ยอย่างกับบอสอ้าว คิร่า คิร่า เฮียอะไรไง บล็อกได้ครับบล็อกได้ เอาไปดีโอ้ยมี perfect block ด้วยเว้ย เฮ้ยใจเย็น ชิบมันเดือดจังวะ ชาร์จ ยิง แรงไหมเนี่ย เอา โอ้ย เออ งำหน่อยงำหน่อย เอ้ยไอ้ใจเย็น ใจเย็นพี่ ไป อืม อือหืออือหือ นี่กูเล่นอะไรเซคิโร่เหรอ เอาว่ะ แล้วเพลงที่ใช้เป็นเมทัลด้วยไงประเด็นอะ โอ้โหโอ้โห เอ้ย อืม อืม เฮีย อย่างที่ ไอ้อืม ใจเย็นพี่ โอ้ย ทำไม มันเดือดจังวะ ไอ้เหี้ยแล้วไง เฮ้ยมีปลาของด้วยเหรอ ฮึบ หลบได้แม่งกระจอกมากเลยจ้านี่ โอ้โห เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห บอกได้ มันก็ตายไปดิวะ เอาว่า แท็บเปิด skill T เหรอ กูเปิด กดอะไรเปิด skill T ไอ้ชอยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ใช้คีย์บอร์ด โอเค แล้วยังไง โอเค แต่ skill T มันต้องเปิดคีย์บอร์ดแล้วแบบ กดอะไรไม่ได้เลย มันกดอะไรไม่ได้เลย คือมีบัตร point ให้นะ ส่วนเมาส์อ่ะ เวลาลากเข้าเกมเมาส์มันดีดออกเว้ยไม่รู้เป็นอะไร ก็รู้สึกเหมือนเขาต้องไปแก้หลายอย่างเลยนะ แต่อย่างน้อยก็ดีที่เล่นได้ครับผม แต่ชอบท่ากลิ้งมากเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมัน ดูนะผมจะวิ่งไปน้ำตกนะ อันเนี้ยเดินธรรมดาใช่ปะ เฮ้ย อ๋อมัน auto เหรอ อ๋อเนี่ยอันเนี้ยเดินธรรมดาอันเนี้ยวิ่ง อันเนี้ยวิ่งนะ <laughs> พอกดแดด <laughs> แม่งเร็วจัด เงา โอ้โห ฮึบ เอาว่า ข้างล่างผมไม่ไปแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าเป็นเกมเต็มผมจะสำรวจเต็มที่เลยแต่ว่านี่ผมแบบ นิดนึงแล้วกันนะ มองไม่เห็นอะออกมาได้ปะ ไอ้หนูได้ เชี่ยถือค้อน เอา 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 ไม่ตีเหรอ ไม่ตีเหรอ จะไม่ตีกันเหรอ ฮะ จะไม่ตีกันเหรอ นั่นแหละครับ ไม่ตีเลยวะ Unblockable attack หรอ เฮ้ย มีด้วยหรอ การโจมตีที่กันไม่ได้ Axe ไอ้ขวานไดโนเสาร์ชื่อขวาน ไอ้สันขวาน แสดงว่ากันไม่ได้หรอ ผมก็กิ้งดิ โอ้โห ชิโดนด้วยเนี่ย น่าจะท่าไม่แก้กันไม่ได้ เหี้ย โอ้ยใจเย็นพี่ โอ้ยเหี้ย งับ โอ้โห ยาผมหมดแล้ว ฮะ โดนได้ไง บ้าไปเร็ว <laughs> อะมึงตัดงี้เลยเหรอ โอ้โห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  ไม่จริงๆผมสู้ได้ไงผมแค่ลองตายเฉยๆว่าอยากรู้เป็นไง แบบ เขาได้ทำฉากแอนิเมชันการตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อะไรวะ <laughs> ดูไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ ที่ผมอยากลองอะไรอย่างหนึ่ง เจอกัน เพราะเกมนี้มันไม่ได้ล็อกพื้นที่อ่ะถ้าเกิดผมไปเติมอย่างเงี้ยแล้วกลับมา <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เอาจริงดิ มันได้เหรอวะ เดี๋ยวผมกดเร็วด้วย มันไม่ได้ โอ้ยมันต้องไม่ได้ดิ รอสตาตีบอสดูกาก แก้ตรงนี้ด่วนๆนะครับ <laughs> เข้าบอสแล้วแบบล็อกพื้นที่ได้ไหมไม่ก็เดินไปบ่อนไฟแล้วมันกดไม่ได้อะ เกมมันจบตรงไหนวะเนี่ยกูเหนื่อยละ คือนึกจะตัดเข้า cutscene ก็เข้า <laughs> เฮ้ย เชี่ยเนี่ยแหละลาน boss fight ของจริง เดี๋ยวมึง ใช่เหรอ เฮ้ย มันก็ควงเยอะเกินพี่ โอ้โห อะไร <laughs> โอ้แม่ง ไดโนเสาร์อย่างเชิง ฮะ อะไรอะ เอ้ากดไม่ได้ด้วย เอ้า เอ้ยผมเลือกอะไรไม่ได้จริงๆนะ โอเคเอาเป็นว่าก็เกมนี้จบไปแค่นี้แล้วกัน <laughs> เอ้ยมันไม่ให้เล่นนะ มันกดอะไรไม่ได้เลยอะ DinoBlade Demo เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม